ถึงทางจะไกลสักเท่าไรฉันไม่กลัว
อุ้มเสร็จหรือยัง
ยังค่ะ ขออีกแป๊บหนึ่งนะคะด็อกเตอร์ ท่านแม่คะ เป็นไงบ้างคะ ดีขึ้นบ้างหรือยัง
แม่ไม่รู้สึกอะไรเลยไลลา
เป็นไปไม่ได้ ท่านธรานินบอกว่า มีแค่ไข่มังกรเท่านั้นที่สามารถรักษาท่านแม่ได้
เดี๋ยว เมื่อกี้หนูไลลาบอกว่า รักษาอะไรนะ
คือความจริงแล้วไข่ใบนี้ สามารถรักษาอาการป่วยของแม่ไลลาได้ค่ะ
นี่มันสมัยไหนแล้วทำไมยังงมงายเชื่อแบบนี้อีกว่าไอ้ไข่โบราณมันจะรักษาแม่หนูได้
แต่ไลลาพูดความจริงนะคะ
แต่ฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ฉันไม่เชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ นี่งงจริงๆเลยว่าฮีโร่จิ๋วอย่างหนูไลลาที่คนเชื่อถือกันเนี่ยกลับงมงายและขี้โกหก
องค์หญิงไม่ได้โกหก
องค์หญิงอะไร
เด็กเขาเล่นกันครับ
พอละพอ ฉันไม่อยากเสียเวลากับพวกหนูละนะ เฮ้ย มา อุ้ย
ไลลา
ไอ้ละ
ไลลา
ยอม ก็ได้ยอมนะยอมเฮ้ย นี่พวกหนูทำอะไรลงไป
ไข่มังกรแตกแล้ว เราจะรักษาท่านแม่ยังไงคะพี่แจ๊ค นี่มันไม่ใช่ไข่
หมายความว่ายังไงทาวิน นี่มันปูนปลาสเตอร์นี่
ใช่ นี่คือปูนพลาสเตอร์เลย แต่ตอนที่เราตรวจสอบกัน พื้นผิวไข่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่
หรือว่า ไข่โบราณใบนี้เป็นของปลอม
ไข่โบราณมันจะเป็นของปลอมไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย นี่คนร้ายมันวางยารปภ.นี่ เดี๋ยว ดูกล้องอื่นนี่ เผื่อจะมีจังหวะตอนคนร้ายขโมยไข่
เดี๋ยวค่ะด็อกเตอร์ ลองย้อนภาพกลับไปเมื่อกี้อีกทีสิคะ หยุดค่ะ ดูตรงนี้สิคะ เวลา 01:30 น.พอผ่านช่วงนี้ไป กลายเป็น 01:45 น.
ภาพจากกล้องวงจรปิดหายไป15 นาที
ใช่ แสดงว่ากล้องวงจรปิดถูกตัดไปเพื่อให้คนร้ายเข้ามาขโมยไข่แล้วเอาของปลอมมาสลับ